อ้าวน้อแม่มือนี่ฟ้าเปิดทางแกงจังปางบุลาพางและอยากมาทั้งแก่หนูเลิศไปไหลไปกวางเนี่ยสิ่งทั้งกวางสันสางไปตามธรรมชาติจังมาเมิดแล้ว แกงโอ้ยแรงเศร้ากับเปลี่ยนหมุน เนี่ย เจ้านาเอ้ยไปกับเป็นบุญบุญในสร้างก็กะทำกินเนี่ย แม่ใหญ่เอ้ยฝนตกเล่นซ้ำซ้ำได้แข่งทำมาเศร้าสนเนี่ยเกิดมาจนต้องทนสัวเกียนจีปูน้อ แทนยางไก่ โอ้ยเด้อน้ออาศัยเพื่อนโคใจลาขันไทยแม่นบักตัวได้ทน โซอยู่บ่เศร้าอยู่บ่เศร้า เมื่อนี้นั้นปองเดินลิ้นยามเศร้า เต่าตื้มกันน้องเสียง